ครับตอนนี้TheGuidelanna.com นะครับผมก็อยู่ที่ Wat Thilokaram นะครับ ซึ่งอยู่กลางก๊วานพะเยาเลยครับ นี่ครับเป็นเนินดินขึ้นมานะครับ อยู่กลางก๊วานพะเยาครับ แล้วก็ นี่ครับ เป็นพระพุทธรูปนะครับ หินทรายซึ่งขุดค้นพบบริเวณนี้ครับบริเวณ ใจกลางก๊วานพะเยานี้นะครับผม พระองค์นี้ขุดค้นพบที่นี่เป็นพระพุทธรูปปาง มารวิชัยนะครับผมสร้างด้วย ปูนนะครับผมหินปูนหินทรายนะครับ ซึ่งขุดค้นพบที่นี่ครับ แล้วก็จากการขุดค้นพบสำรวจเนี่ยนะครับ ได้เจอหลักศิลานะครับ ซึ่ง เขียนชื่อ วัดเอาไว้นะครับ ว่าชื่อ Wat Thilokaram นะครับ ก็ได้มีการศึกษานะครับ ผมก็พบว่าวัดแห่งนี้เนี่ย ถูกสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าติโลกราชนะครับ แห่งอาณาจักรล้านนานะครับ เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งนะครับ กลางก๊วานพะเยาครับ ถ้าเราดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ อันนั้นก็จะเป็น ฝั่ง ที่เราขึ้นเรือมานะครับ จากท่าเรือมาถึงตรงนี้ครับ ใช้เวลามาสัก10 นาทีครับการพายเรือขึ้นมา นี่ครับเป็นพระพุทธรูปซึ่งขุดค้นพบกลางน้ำก๊วานพะเยานี่ครับ นี่ครับนี่ก็เป็นองค์เจดีย์ซึ่งอยู่ด้านหลังของ พระพุทธรูปศิลานี่นะครับ ปางมารวิชัยครับ